สายลม Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำขิงดอง แตงกวาดอง และแครอทดอง ไว้สำหรับเป็นเครื่องเคียงบนโต๊ะอาหาร พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า เรามาเตรียมในส่วนของน้ำดองก่อนนะคะ เติมน้ำเปล่าลงในหม้อค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ เปิดไฟ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ต้มต่อให้น้ำเดือดสักห้านาทีค่ะ ค่อยปิดไฟนะคะ น้ำเดือด ปิดไฟ พักให้เย็นสนิทนะคะ ผักที่ลมจะใช้ดองในวันนี้นะคะ ก็จะมีแตงกวา แครอท แล้วก็ขิงนะคะ แตงกวาลมใช้แตงกวาของไทยนะคะ นำมาตัดหัว แล้วก็ตัดท้ายค่ะ ผ่าครึ่ง แล้วก็เอาเมล็ดของเขาออกนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแครอทนะคะ แล้วก็ทำการปอกเปลือกก่อนนะคะ ส่วนขิงนะคะ แล้วก็มาทำการขูดเอาเปลือกของเขาออกก่อนนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาด ค่อยมา ฝานให้เป็นชิ้นนะคะ เราจะใช้ช้อนขูดเอาเปลือกของเขาออกนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ จากนั้นก็นำมาฝานให้เป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบางมาก กำลังพอดีนะคะ จากนั้นก็นำมาจัดเรียงใส่โหลที่เราจะใช้ดองนะคะ ขิงก็เรียงเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็นำน้ำดองที่เรา พักไว้ให้เย็นมาเทลงไปค่ะ ปิดฝาค่ะ เข้าตู้เย็นดองไว้ หนึ่งถึงสอง วันก็สามารถทานได้นะคะ เก็บไว้ทานเป็นผักเคียง ขึ้นโต๊ะอาหารอร่อยเลิศค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายค่ะ รสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวหวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ทานแล้วอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ลมก็ขอจบเพียงแค่นี้ ใครชอบฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ